เออเออเอออู้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อู้
แต่บ่ละมั้ง อ้ายมันได้หมดดอกมันได้หมดดอ้ก
อู้เออโอ ยอู้ยบันนี่แม่
ท่านบอกพี่น้อง
โอ้โอ้ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามายกย่อยกสะดุ้งอยู่น้ำห้องนะครับพี่น้อง ห้องนี่น้อยพี่น้อง ห้องนี่น้อยไม้เก้าห้องนี่ล่ะ นี่ก็สิ ตึกเล่นไปน้ำนี่ล่ะพี่น้องนี่ ไล่ขึ้นไปเนาะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเนาะพี่น้องว่ามื้อนี้เราสิหมานปลาป่ะนะครับสะดุ้งเฮากะ สะดุ้งน้อยเฮานี่ล่ะสองเส้นเคิงแปดศอกพี่น้อง โอ้โหคือลมแต่เนาะบัดนี้ โอ้ปลาโดดปลาโดด
จวด
มีบ่
ทางไรมันก็เขาเลย
โอ้
โอ้ยคือเดือดตัวเดียวดึงแบบนี้ แต่เซเบิร์ดละป่า มันหันเหยียบป่าอีหยังบ่หยัง
หืมหืม โอ้ย โดดออก ยังตัวเดียว
โอ้ย นี่ไม่อยู่
อืม
โอ้ยทันบ่ได้ ออกบ่ได้มั้ง
โอ้ยโอ้ยออกออกออก ปาด
มันอยู่ในนี่แห่งหลายกันยัง
ปาดบัดนี้ บักหลายเลยพี่น้อง อู้ตามขาผมตึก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 อยู่ ดินลมคักเด้อ ลมบักอย่างคักเลย โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้พี่น้อง
มันอยู่ในอ่างแห่งหลายกันยัง
มันต้องเขย่ามันบอกคือเก่า
อืม
มันต้องเอาไม้ซัวเขาแน่นะ
ข้างล่างอะเหรอ
อืม
ลองดู เขาไปแล้ว
เออ
ต่ำหนา
เออ
โอ้ยโดดออกเสียสะ หาเต็มเลย
อืมอืมโอ้เอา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 
โอ้ยตาย
อุ้ย
โอ้ย
โดดออกเบิด
โดดออกเสียเสีย มันอยู่ในหญ้า โอ้ตายตายตายเล่นตำข้างตำคา
อืม เออเออเออ
โอ้ยโอ้ย
อู้
โอ้ย
ยอู้ยอู้ยพี่น้อง
บักหลายหนึ่ง
โอ้
ใช่บ่ล่ะ มันหันขึ้นหลายๆอยู่ไปใช่บ่ล่ะ มันอยู่น้ำขอบเต็มเลย พูนพูนพูนโดดขึ้นทั้งโคก พูน
อืม
พูน โอ้ย
อุ้ย อุ้ยสะดุ้งหลุด
คือหลุด
อุ้ยมีปลาเขาพร้อมบัดนี้
บ่แม่นมันคือหลุด
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้ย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 ออกออก พี่น้อง มันอยู่ที่ขอบ
ปลาป่าหลายค่ะ
มันอยู่ขอบมันท่านนี่ไปใส่อยู่เลย
ป่าหลายค่ะ โดดออกเซลล์ๆเลย
เออ นะ
บุหรี่ เอา
อุ้ย
เอาไม่อย่าง เหยียบปลาพี่น้องครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยหลอดว่ะ หลอดเฉย
มันอยู่ในหันหลายค่ะครับเด้อ
อืม
เด้อ
เอาละ
แล่นต่ำขาดืดๆๆอยู่ ถ้าเบิ่งเป็นหยังคือ
มืออุ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้ย
โอ้ยออกหมดเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อู้เดี๋ยวบอกหลายเลย
โอ้ยออกหลายเลยนี่ เหยียบป่าได้มั้งครับ โอ้ยเหยียบป่า
งุ่มปลาเลยบัดนี้
เออมันหลายแฮง
ได้บ่
มันหลายยังวะ
โอ้ได้พร้อมพี่น้อง
มันหลายมันหลายเต็มอยู่
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
โดดใส่โอ้ยคุณมันออกบนระบบพี่น้อง ออกบนระบบมั้ง
โอ้โอ้ย่างย่างย่าง มันหนีไปเบิดแล้ว
เออ
ยกซ่าหลาย สะดุ้งก็ถึงเวลาแล้วล่ะพี่น้อง ปองเต็ม ปองเต็มเลย
อืมได้ปลาสอย นี่ผมที่เดี๋ยวนี้
อุ้ย
อีสอย อีสอยใหญ่สองสามตัว คุณนะ อุ้ย พี่น้องที่จังไหน มองพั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 ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันต้องฝ่าวยกเลย แห่งสีหมาน ฟาดและยกเลยฟาดและยกเลยนะ คุณแล่นตามขา โอ้ โดดออก ตรงนี้ ไปบ่ละมั้ง อ๋อมันได้หมดดอกมันได้หมดดอก้
โอ้เออโอ ยโอ้ยบันนี้แม่โอ้ย
แห่งไรมันแห่งหลาย
บักหลายเลย อืม ปลากระได ปลาโดด
เป็นสี เป็นสีเลยอยู่นี่ เอาได้เสื้อตัวข้างหลัง หุ่นนอนอยู่หลาดเต็มเลย มันนอนเต็มเลยอู้นั่น
โอ้
หุ่น ฟ้าบักหลายเลยอยู่เนี่ยเป็นสีแหม่ เอาได้เสื้อตัวข้างหลังเลย พี่น้องปลาขึ้นหลายแท้ ก็ต้องยกกับสะดุ้ง ปลากันแย่งเอาอยู่
ปล่อยซะ
คุณไหมคุณคุณคุณ
มันจิปัก
ปลากันแย่งพี่น้องเอ้ย ปลายังมาหลายกระดกกระโดด โอ้ยต่ำขา ทันบ่ทันบ่ ทันบ่พี่น้อง
โอ้โห ย่างหลาย
แต่ว่าคุยล่ามบ่เขาสะดุ้งเลยเนาะ
อุ้ยเขาเจ้าใส่ด่างไว้วะ
แม่นอยู่
แม่น
ใส่กับซ้าย อืม ทำอะไรกับมีดนะ
อืมได้อยู่ตัวหนึ่ง อันนี้บ่ไหลเด้พี่น้อง
สอง
มันเลยบ่ค่อยมี ปลามันอยู่ขอบเนาะ
นี่น้ำอุ้ม โอ้ยไม่ต้องหนีสิบโต๊ะ ออกมาว่ะ เป็นสีด จะมาแล้ว
โอ้ยบัดนี้โอ้ย
อะไรมันจะออกมา ทำอะไรมันจะมาถึง โอ้ยขวาฟังเต็มเลยโอ้ยโอ้
โอ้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 
ไปใส่บนละ
โอ้
จอกแล้วนี่
อู้
ปลาหลายมันบ่แลน
โดดตำกล้องก็มีพี่น้อง
มันบ่แลนออกมาซื่อๆมันแลนมันหลายอยู่ เพราะว่าอุ้มมันใหญ่ มันอุ้มใหญ่
ซัวเข้าไปในนั้นในนั้น
อุ้มน้อยๆมันออกมาอยู่นี่
อืม อืมอืมโอ้ได้หลายอยู่ครับ
อุ้ยสวยไง สวยใหญ่ โอ้สวยไง พูดอะ เสียงป่า
เขาเจ้าสอดป่าบ่
จับเลยเด้อ
คือมีป่าตายวะ
ปลาตายได้หน่อย
อืม
เออ
โอ้
ต่ำข้อโคตรเออ
ว้าวว้าว
โอ้
โอ้ยออกเบิดพี่น้อง จักเต้นอยู่ในสะดุ้งนอกสะดุ้งเต็มอยู่ สงสัยเขาเจ้ามาสอดป่าเด้อนี่ เมื่อคืนนี่
ปลาปลาลายบ่
อืม
ปลาบักหลายเลย ปลาลายหาย พี่น้องเอ้ย จับมือเปล่าก็ได้ ปลาที่หลายแท้
อืมอืม
เอาเอายังมาเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
หลายก็อีกแล้วนี่
โอ้หลายหลายหลาย หลายหลายหลาย
ว่ามันสิบ่มีปลา ว่ามันสิบ่ได้ปลา ถ้ามีแต่ตัวใหญ่ปะ อุ้ยอุ้ย
เอาเอาเอาเฮียเฮีย
กุ้มใหญ่ ตุ้มตามตุ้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 มเอ้าเอ้า
โอ้ โอ้
เดี๋ยวได้ตัว ออกเบิดเหลือสองตัว
โอ้
มันไม่อย่างไร มันบ่มีอุ้มมันบ่อยู่เลย แปลกประหลาดตา
โอ้มีอยู่เด้อมีอยู่เด้อ มีอยู่เด้อ
สองตัว
โอ้โอ้ปลาแม่
ปาดป่าใหญ่โดดออกพุ่นพุ่น
เอาทำไม โอ้ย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 บันนี้แม่
ว่าปลาใหญ่ออกไหม
ปาด
ปลาใหญ่ออกหมดเลย อะไรอย่างวะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้พี่น้อง หลายเลย
อือ
นั่นนั่นนั่นโอ้ยปลามันออกมาแล้วยกยก
เพื่อนไปบนบ่
โอ้ย โอ้ยโอ
อุ้ย้
ยพี่น้อง
นักก็อีกคน
สังเกตมันตำขาพี่น้องตอนไล่ไหมตำขาผมอะ ตึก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 เลย มันแล่นออกมา
เอาอีกชิ้นหนึ่ง แต่ว่าเอา เอาได้บ่บุญ ออกอะไรมันข้างใน
แถบนี้เลิกพี่น้องท่านได้เคยเข้ามาเลย
อ้าวปลาเต็มเลย ปลาเต็มเลยน้ำขอบนะ ร้อยอยู่อยู่บ่
โอ้ โอ้โอ้
อยู่บ่ โอ้ยออกหมดละ
โอ้แต่ว่าเลิกโอ้เลิกเลิกเลิก
ปลาป่าน้ำขอบเต็ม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  โอ้โห แย่งขึ้นโคกสูงเลยนะ
โอ้ อืมอืมอืม ปอดอุ้ยตัวใหญ่ว่ะ ว้าว ปลาโดด
โอ้
โอ้ยปลาโดด
โอ้หลายครับเขาบ่
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้
ปลาป่าหลาย
ปลาหลายหลาย พูดนะพูดนะ โดดเต็มเลย ค่ำล่ะ เดี๋ยวผมจะไล่ซอยกันเนาะ อู้ผุดปลาโดด ไล่ซอยกันล่ะ มันจังสิได้หลายๆ ก็สิตึกเบิ่งอีกจักหน่อย แล้วก็จะเมื่อ อู้ปลาตามขา โอ้ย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 ปาดบาดนี้ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยสมาคำเร็วเถอะเนาะ เอ้า มาอยู่พี่น้องมื้อนี้ ได้หลายอยู่ครับ มีแต่ตัวงามๆขอมาให้มีแต่ตัวงามๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมเหมือน พามาหากับเขายกย่อยกสะดวงกันใหม่แล้วครับมื้อนี้ สีมันๆเติบอยู่ครับ แตกแซวๆเลยพี่น้องปลาโดด ปลาโดดแตกโคบๆเลยอะ เอ้าจะไปเบิ่ง อั่น เบิ่งผลงานกันอยู่บ้านครับ
นั่นที่ว่านั่นน่ะก็ยกแล้วก็ ไล่เอาน้ำขอบตืมพี่น้อง งุ่มไหม ปลากระแยงหลายหลาย แต่งออกบ่ได้ประมาณจักโลสี่ห้าโลได้อยู่ดิ
นี่ล่ะพี่น้องผลงานเฮามื้อนี้หมานคือเก่าครับส่วนมากจะเป็นปลากุ่มเนาะ ปลากุ่มโตสองเส้นหาไปหาสามเส้นครับ เดี๋ยว มีโอกาสหน้าเดี๋ยวจะพามายกสะดุ้งใหม่ดอกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ